เอาไหมเอาไหมสวัสดีไหม เอาเลยอยู่ไปไม้เลย
อ่า สวัสดีครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปตัดต่ออีก สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องถนอมศักดิ์อีกแล้วครับ วันนี้เราจะมา
ลืมละ
ทดสอบฝีมือกันนะครับ
ใช่ว่าเราจะยิงหนังสติ๊กถึง
กระป๋องที่ตั้งอยู่นั่นนะดู
กระป๋องที่นั่งตั้งอยู่
ดู ทางโน้นนะครับ
นู่นนะคะที่ชี้อยู่
ผู้ลงมาเลยผู้ลงมา
โอ้พูดออกมาครับพูดออกมา
ใครใครเนี่ยนะ นิ่งไปวิถีกระสุนเข้ามาอ่าวันนี้เรามาแข่งกับใครแข่งกับตา
แทงกระตาเนาะ
โนโน โนตาอยู่นั่นนะครับอ่าเอา
นี่เราลองกันไปแล้วนะ
มาปางมายืนนี้ เดี๋ยวให้ตายิงก่อนเลย
ตอนนี้ลองไปแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวออกมาไว้ยิง
อ่ะพูออกมาพู
มาดู
หัวแตกไว้
ออกมา
ฝีมือกันนะคะว่า
ไอ้ยักษ์ก็ออกมาออกออก
จะเป็นยังไง
อ่า
มา เดี๋ยวก็ออกมา
พูเอา
ตาม
ไม่โดนนะฮะ ไม่โดน ไม่โดน
ถูให้กูถู
มานี่
ชี
มันไปไปทำไมไปยืนไม่ทำไมทางนั้นนะเอา
ชี
เอาเข้ามา เดี๋ยวคนละลูกคนละลูกคนละลูกเดี๋ยวต่อไปผมบ้างครับ ต่อไปผมบ้างนะครับ มา
จะไปจับพระดูสีเมือน
ตลก
เอา
ไม่โดน
ไม่โดน ไม่โดน
ไม่
ตายิง
ไม่
โดน
โดนแล้วตายิงโดนแล้ว
โดนนะไม่โดน ไม่โดน
ไม่โดนอ่ะพอบ้างพอบ้าง
โอ้ยตาม
พ่อพ่อพ่อนะคะป้า
ไม่โดน
ไม่โด
โอ้ยตา
น
โอ้ยเชียด
เฉียด ตาเฉียด
เอานมเขาเขาไม่โดน มาดูกันว่าจะถึงไหมอีกตานี้
น้องผมก็มีนะหนังสติ๊ก
เคยยิงมายิงก็แบบ
กระป๋องก็อยู่นะ
มาปังเบอร์เออ
ไป
จับจับซูมไปหาที่ซูมกระป๋องเลย
กันเล ยได้เลย
ซูมไปที่กระป๋องเลย
ฉันไปเล่นก็บ้างเลย
ซูมไหมซูมยัง ซูมยัง
เริ่มเย็นให้กระป๋องเลย
ซึมแล้ว
ใกล้สุดแล้วนะ
เย้
โอ้โห
ไม่โดน อันนี้ซูมเลยนะยังไม่โดน
เอ้ยซูมไปซูมใกล้เลย
เขายังไม่โดน
จับนิ่งๆจับนิ่งๆเนี่ยจับนิ่งๆเออจับนิ่งๆเออ
พี่เขาจับไปยังไม่โดนเขาจับ
ยังไม่โดนนะ
โอ้ยตาม
ยังไม่โดนเลย
ยังไม่มีใครโดนนะครับลำปางจับนิ่งๆเนี่ยอย่าให้มันขยื่นมาก
โอ้ยชิยิงไปจะหกลวงแล้ว
เออหือ
ดาบอก เฉียวหัว เออพ่อ
มองมองมองสิ
ยิงไปกูต้องยิงให้กูให้ได้
ไม่มีใครโดนนะครับผมไป
นี่
เอาไอ้ปูบ้างครับ
โอ้
เอาไหม
ตอนนี้นะคะ น้องก็จะมาแข่งด้วย นี่น้องจะมาแข่งด้วยเลย
เอาเอาปรับกล้องหน่อยมันจะทีมันใกล้เกินปรับกล้องเข้ามาอีกดิ
ยิงแบบลูกจะบอกให้
แม่ปรับกล้องมาอีกดิ
โอ้ยโทษ
น้องกูเอง
ใครวะนะ
เอ้ยโทษนะคะ
น้องกูเป็นคนยิงเองน้องกูเอง
โอ้ยมาปัง
น้องกู น้องกูเป็นคนยิง
ผู้ผู้ยิงเหรอ
อือหือเดี๋ยวก่อน
อ้าวมองเห็นกระป๋องว่าน่ะถ่ายอะไรอะเห็นกระป๋องว่าน่ะ
มาเป็นตามเหนียววะ
ไม่ไม่เห็นเหรอมั้ง
นั่นไงกระป๋องบี้เลย
ถูกแย่น้อง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออ
ใครโดนคะ ใครโดน ใครโดนเนี่ย ใครโดน ใครโดนคะใครโดน
ตาตา
ตาโดนนะคะ ตานั่งอยู่ โดนเลย นี่บี้แบนเลยดูดิเมื่อกี้เป็นอย่างนี้อยู่แล้วบี้แบนเลย ดูสิ
เป็นตั้งแต่เลยนะครับผู้ชมอย่างนั้น
แบนแต่แต่เลยอะค่ะ
เอาไว้ดีๆ
ขึ้นอีกดิอ่าขึ้นอีก
นี่ โอเค ไปไปไปลบลบ
ลบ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 
แบบต้องลงไปยิง
แล้วมา
มา
ยิงเป้าไว้ดิ
ก็จะยิง
เดี๋ยวพ่อจะยิงนะคะ
เอาเอาดิงอีกข้าง
เออ
ไม่โดน ไม่โดน
ขนมดิงอีกข้างขนม
เดี๋ยวนะ
อ๋อขนมดิงอีกข้าง
อีกครั้งนะอ่า
อีโอเค
อีกครั้งครับคุณผู้ชม
เอาอีกข้างเร็ว
ฮะ
อืม
ไม่โด
ไม่โด
ห่างห่างอู้ห่างริบลับเลย
น
รับเลย
เดี๋ยวนะพ่อไปนะ
กระป๋อง
ยิ้มกระบังเลย
กระป๋องเห็นไหมคะ
อ่าเห็นพ่อป่ะ
เห็นเห็น
โอ้
ไม่
ย
โดน
ใกล้ขนาดนี้ยังไม่โดนอีกนะครับ ไม่ได้ยิงนานแล้วครับ หลายคลิปแล้วไม่ได้ยิง
ตอนนั้นยิงไม่โดนหมดเลย
ขนมดิงอีกข้าง
เออยิงโดนหมดเลย
อาน้อง
อ่าเฮ้ย
พี่ช
ค่ะ
ไอ้บ้าง
า
ไอ้หูบ้าง
สวัสดีหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะกิ๊กกะสมาชิกมา
บางบางบางไปยัง
มา หนึ่งสองส
บางเอายัง
สาม
าม
มา
หนึ่งสองสาม
เออขออีกลูกเดียว
ไม่ โดน
ขออีกลูกเดียว
แค่ไม่รู้ดี
แป๊บเดียว
มันก็หล่นแล้วแหละ
โอ้ไม่
เออ
ไม่โดน
โดนไม่โดน
เดี๋ยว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 คุณครูมา
สวัสดีครับผม
คุณครูมา
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาน้อง
พ่อนี่ เอาหนังสติ๊ก
เอาน้องฮะ
ครอบหัวเลยนะคะ
เอาน้อ
กดยัง กดภาพนิ่งไปเลย
ง
กดไปเลย
กดแล้ว
เอาน้อง
กดรัวๆ
บ๊ายบาย